มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เดินหน้าต่อยอดงานวิจัยสู่ภาคอุตสาหกรรม เพื่อสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจและเพิ่มศักยภาพการแข่งขันของประเทศ เมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สมบัติธำรงธัญวงศ์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ นำคณะผู้บริหารและอาจารย์เข้าเยี่ยมชมบริษัทไบโอดีเซลจำกัด ในเครือเพชรศรีวิชัยเอ็นเตอร์ไพรส์จำกัดมหาชน ณ จังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งเป็นบริษัทชั้นนำด้านอุตสาหกรรมปาล์มน้ำมันของประเทศไทย เพื่อหารือแนวทางการผลักดันการนำงานวิจัยไปใช้จริง โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับปาล์มน้ำมัน เพื่อลดต้นทุน เพิ่มประสิทธิภาพการผลิต และพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม จากการหารือร่วมกันระหว่างมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์และบริษัทไบโอดีเซลจำกัด ทั้งสองฝ่ายได้วางแนวทางร่วมกันในการพัฒนาผลิตภัณฑ์จากปาล์มน้ำมัน ให้มีความหลากหลายและตอบโจทย์ตลาดได้มากขึ้น โดยอาศัยเทคโนโลยีและองค์ความรู้จากงานวิจัยของมหาวิทยาลัย ควบคู่กับความเชี่ยวชาญทางอุตสาหกรรมของบริษัท เพื่อให้เกิดการใช้งานจริง และสร้างผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรม สำหรับมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ มีความมุ่งมั่นด้านงานวิจัยเพื่อก้าวสู่การเป็นมหาวิทยาลัยระดับแนวหน้าของโลก ปัจจุบันมีนักวิจัยกว่า หนึ่งพันหกร้อย คน และมีผลงานวิจัยที่ได้รับการตีพิมพ์ในฐานข้อมูลสกอปัสมากกว่า สี่พันหกร้อย บทความ ครอบคลุมหลากหลายสาขาวิชา โดยผลงานวิจัยและนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับปาล์มน้ำมัน เช่น เทคโนโลยีไมโครเวฟเพื่อลดระยะเวลาในการอบผลปาล์ม กระบวนการอบไม้ปาล์มแบบ Pre-treatment ช่วยเพิ่มคุณภาพไม้ให้เหมาะสมกับอุตสาหกรรม การแปรรูปต้นปาล์มน้ำมันเหลือทิ้ง ให้เป็นผลิตภัณฑ์ไม้น้ำหนักเบามูลค่าสูง รวมถึงผลิตภัณฑ์น้ำมันปาล์มแดงจากผลสดที่มีประโยชน์ต่อร่างกายสูง การหารือความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์และภาคอุตสาหกรรมในครั้งนี้ นับเป็นอีกก้าวสำคัญในการจะนำผลงานวิจัยไปใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์อย่างเป็นรูปธรรม ช่วยเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจ และสนับสนุนการพัฒนาอย่างยั่งยืนให้กับอุตสาหกรรมปาล์มน้ำมันของประเทศไทยอีกด้วย